วันนี้เราจะมาฟังเพลงที่ฉันไม่ได้แต่งนะคะ จากมิกกี้เดอะคึคือค่ะ
ขอเริ่มเลยค่ะ
ขอเริ่มเลยค่ะ อาจไม่เพราะไม่เหมือนเพลงทั่วไป แต่กับฉันเพลงนี้เป็นอย่างนี้อะเนาะ
ขอโทษค่ะ
ขอโทษนะคะ ผิดพลาดไปนิดนึง เดี๋ยวขอเริ่มใหม่นะคะ เข้าไปเลยมันเป็นเนี่ยแหละ
เอาเวม มาโต๊ะท่าหน่อยตัว เดี๋ยวนี่
อ๋อ
เอาใจ
เพียงแต่ฉันเพลงนี้ช่างมีความหมายอาจมีเสียงที่ถ้อยคำที่เขียนลงไป โอ้ จากรอยยิ้มของเธอที่ให้มา เป็นขับปากกาให้สื่อความหมาย จากรอยจ้องของเธอจ้องกับความในใจ เธอรู้หรือไม่ว่าฉันจำได้ก็เป็นเพราะว่าเธอทั้งนั้น ก็เพลงนี้ที่ได้ฟังนะฉันไม่ได้แต่เธอรู้ไหมไม่บังอาจหรอกนะคนดีโอ้ รู้หรือเปล่าว่าใครที่เขียนเพลงนี้จำเอาไว้ให้ดี คนนั้นคือเธอ อย่าง ดูดิ
ทีมเราฮ้องเพลงเนี้ย บรรยากาศยังไงน่ะ
โอ้ย จากรอยยิ้มของเธอที่ให้มา เป็นคำปากกาให้สื่อความหมาย จากความรักที่จ้องจ้องกับความในใจ ให้รู้หรือไม่ว่าฉันจำได้ก็เป็นเพราะว่าเธอทั้งนั้น ก็เพลงนี้ที่ได้ฟังนะฉันไม่ได้แต่เธอรู้ไหมไม่บังอาจหรอกนะคนที่โห รู้หรือเปล่าว่าใครที่เขียนเพลงนี้จำเอาไว้ให้ดี คนนั้นเพลงนี้ที่ได้ฟังนะฉันไม่ได้แต่เธอรู้ไหมไม่บังอาจหรอกนะคนที่โห รู้หรือเปล่าว่าใครที่เขียนเพลงนี้จำเอาไว้ให้ดี คนในที่เธอ หรือไม่ว่าฉันทำได้ ก็เป็นเพราะว่าเธอทั้งนั้น ก็เพลงนี้ที่ได้ฟังนะฉันไม่ได้แต่เธอรู้ไหมไม่บังอาจหรอกนะคดีโหว่ารู้หรือเปล่าว่าใครที่เขียนเพลงนี้จำเอาไว้ให้ดี ก็ในเพลงนี้ที่ได้ฟังนะฉันไม่ได้แต่เธอรู้ไหมไม่บังอาจหรอกนะคนดีโอ้ว่ารู้หรือเปล่าว่าใครที่เขียนเพลงนี้จำเอาไว้ให้ดี ก็นั่นคือเธอ ขอบคุณสำหรับคนที่ฟังผมนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ